สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ ลายนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่33เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วพับริบบิ้นนะคะ ลงมา10เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่2คล้องนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3คล้อง เส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1ค่ะ ดึงออกมานะคะ กว้างๆแบบนี้ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ ก็สอดเข้าไปในช่องด้านบนตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ด้านบนก็สอดลงมา ความ มือนะคะ ก็สอดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำกลีบนะคะ ด้านนอกตรงนี้ค่ะ ทำกลีบด้านนอกนะคะ แล้วก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆจับให้ถนัดมือนะคะ แล้วทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปลักษณะนี้ค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้เบาๆค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ดึงกลีบตรงนี้นะคะ ดึงปลายแหลมนะคะ ดึงให้ปลายแหลมค่ะ จับลักษณะนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราจับตรงนี้เบาๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ริบบิ้นเนื้ออ่อนทำนะคะ เขาก็จะหักง่ายนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนก็ตรงนี้จะยับง่ายหน่อยนะคะ จะได้ประมาณนี้ เส้นที่3นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม สอดตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เพื่อนก็พับริบบิ้นค่ะ ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ สอดตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบค่ะ จากนั้นเพื่อนๆนะคะ ก็ดูมุมของกลีบนะคะ ดูกลีบให้เท่าๆกันเลย จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านในนะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนพับริบบิ้นเส้นนี้ลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ ใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดค่ะ แบบนี้นะคะ บางทีนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะเข้าไปในกลีบด้านล่างนะคะ เพื่อนๆต้องใช้แหนบนะคะ ช่วยดันออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงกลีบให้ปลายแหลมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ ใช้นิ้วโป้งเรานะคะ กดตรงนี้ลงเบาๆนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังค่ะ เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาทำเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แล้วก็ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะชนเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ แบบนี้ ถ้ากลีบตรงนี้เด้งขึ้นมานะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงก่อนนะคะ แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ากลีบเด้งดึงนะคะ ดึงก่อนนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมา แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ม้วนริบบิ้นค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างค่ะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าริบบิ้นตรงนี้เด้งเราก็ดึงนะคะ พับมาทางขวามือนะคะ ม้วนนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆจัดกลีบเขานะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาแล้วสอดริบบิ้นเส้นยาวค่ะ ตรงนี้นะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ สอดแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะตัดเส้นด้านบนตรงนี้ออกก็ได้นะคะ หรือจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางสานลายขัดธรรมดาค่ะ แบบนี้เลย สานลายขัดแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ใช้เทปใสนะคะ ติด ลักษณะนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะติดลูกปัดกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีนะคะ จะไม่ติดก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะยิงกาวร้อนนะคะ แล้วก็วางให้ตรงกลางนะคะ ยิงกาวร้อนแล้วให้เพื่อนๆวางให้ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ